สวัสดีครับ ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือ ที่ใช้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือประเภทประแจเลื่อนต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวใหญ่นี้ก่อนเลยแล้วกัน ก็คือตัวเนี้ยจะ มีความยาวจากตรงนี้ถึงปลายสุดอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว แล้วถ้าเราใช้งานปากจะเลื่อนได้อ้าสุด ก็จะได้ที่ สามสิบหก นิ้วนะครับ ก็คือสามารถเลื่อน ปากออกไปเนี่ยได้อีก หก นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ไอเล็ก นะครับ ก็คือเวลาผมซื้อเนี่ยผมจะเลือกดูคุณภาพของชิ้นงานหล่อนะครับ ก็ดูผิวของชิ้นงานหล่อ แล้วก็สิ่งแรกที่ผมจะจับก็คือผมจะดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ การการเคลื่อนตัวของตรงนี้นะครับ เวลาเราเลือกซื้อ เพราะว่างานหล่อบางทีเราก็จะเจอแบบเคลื่อนตัวได้เยอะมาก เคลื่อนตัวได้เยอะก็เกิดจากตรงนี้นะครับ งานหล่อตรงนี้อย่างจะอย่างอันเนี้ย อันนี้คือที่ผมเลือกมาก็ถือว่าน้อยสุดแล้วนะครับ มันมีแบบชนิดว่าเวลาเรา เวลาเราหมุนนี่ออกไปเนี่ย เวลาเวลาเราจะเลือกซื้อเนี่ย หมุนประมาณประมาณ กลางๆเนี่ยนะครับ แล้วเราก็โยกดู ถ้ามันโยกมากเราก็พยายามหาเลือกที่มันดูตัวที่มันขยับได้น้อยที่สุด คือผิวงานหล่อตรงเนี้ยมันจะได้ได้ขนาดเพื่อที่จะจับตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้แนวนี้ แล้วมีอีกจุดหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยเบี้ยวออกมาก็มีนะครับ ก็แล้วอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ เวลาเลือกซื้อ ถ้าเลือกซื้อเนี่ยก็ควรเลือกซื้อร้านที่เขามีลงของไว้เยอะๆ เราจะได้เลือกดูได้ ว่าเราเราเราก็จะมีโอกาสได้เลือกดูได้เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ความเสมอความเสมอของตรงนี้นะครับ ผิวนี้กับตัวปากจับนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาได้ ได้ก็คือว่าถือว่าเสมอกันนะครับ เพราะมันมีแบบไม่เสมอก็มีนะครับ ท่านต้องสังเกตเอานะครับ ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยผมเอามาถอดอ่าแม่แรงกระปุกขนาด สามสิบ ตันนะครับ ตรงฝากระปุกมันนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมใช้ตัวเนี้ยมันเปิดไม่ออกนะครับ ใช้ไซส์ยี่สิบสี่นิ้วตัวเนี้ยเปิดไม่ออก แล้วก็จับไม่ได้นะครับ จับได้ไม่แน่น เพราะว่าอันนี้โยกมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โยกมาก อันนี้ก็คือ ตรงเนี้ยจะหลวมเยอะนะ แต่ว่าผมก็หาได้ดีที่สุดก็คือเท่านี้นะครับ เพราะมันมีหลวมกว่านี้อีกนะครับ ไอ้ตรงงานหล่อตรงเนี้ยนะครับ แบบแบบที่มันเบี้ยวอะครับ ถ้าเบี้ยวเนี่ยเราก็หาใหม่นะครับ เลือกเลือกตัวใหม่ เพราะมันอันนี้ผมก็หาได้เท่าที่ ที่ได้อะครับ อีกนิดนึงไหนๆถ้าเราซื้อเนี่ยเราเสียเงินไปแล้ว เราก็ควรเลือกตรงนี้นะครับ บางทีอ่ะเขาเจาะปิ้นมาตรงเนี้ย ความหนาตรงเนี้ยล้ำออกมาอย่างขนาดล้ำออกมาประมาณนี้และอีกด้านหนึ่งตรงนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ มันไม่เท่ากัน อันนี้ผมก็พยายามเลือกออกมาที่มันสองข้างที่มันใกล้เคียงกัน ยื่นออกมาใกล้เคียงกัน หรือว่าถ้าเจอตัวที่เสมอกัน ผมก็จะเลือกตัวที่เสมอกัน เหมือนเหมือนอย่างตัวเนี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการเลือกซื้อนะครับ ราคาก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ราคาก็ ก็สมกับคุณภาพของมันนะครับ เพราะว่าการหมุนพิษหมุนเกลียวเนี่ยก็ก็จะนิ่มและดี ก็ก็ดีด้วยด้วยตัวมันนะครับ มันมันก็สะดวกดี อันนี้ผมมาใช้เปิด ตัว กระปุกแม่แรงสามสิบตัน นะครับ ก็ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตัวสามสิบหกนิ้ว เพราะว่าฝาแม่แรงกระปุกไซส์ใหญ่ๆนะครับ เขาขันมาจากโรงงานแน่นมาก แต่สิบตันนี้ผมใช้ตัวนี้เปิด นะครับ ก็ก็ตัวนี้เปิดได้นะครับ เปิดได้โดยไม่ต้องต่อท่อ ก็จับดีๆ แล้วก็กระตุกแรงๆนะครับ ออกแรงเยอะหน่อย แม้แม้จะเป็นสิบตันก็จริง แต่ฝาแน่นมาก นะครับ ก็ก็ได้อยู่ครับตัวนี้ ก็เลือกดูคุณภาพงานหล่องาน ดูคุณภาพผิวงานหล่อของเขาอะนะครับ ก็กับจุดพวกปากคีมตรงนี้นะครับ เนี่ยสังเกตดูถ้าท่านซื้อนะท่านท่านดูคุณภาพแถวเนี้ยนะครับ กับแนวนี้นะครับ แนวนี้นะครับ ส่วนแนวเนี้ยส่วนมากใหม่ๆมันมันจะแน่น เพราะว่ามันแน่นด้วยสปริง เพราะมันยังไม่ถูกใช้งานที่สปริงอยู่ในนี้นะครับ มันยังไม่ถูกใช้งานตรงเนี้ยก็ก็ก็จะแน่น แต่ตอนนี้พอใช้งานไปได้เยอะมันก็จะเคลื่อนตัวได้เยอะ เนื่องจากสปริงมันอาจจะล้า แล้วก็ยุบตัวเข้าไป มันเลยทำให้แบบโยกแบบนี้ได้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่นิ้ว อย่างเช่นอันเนี้ยครับ ยูเนียนต่อหนึ่งนิ้วนะครับ อย่างอันเนี้ยก็ก็ใช้ได้ แต่ยูเนียนพวกนี้ไม่ต้องการแรงขันที่แน่นมาก เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีซีลเทฟลอนอยู่ข้างในเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ มีซีลเอ้ย เนี่ยนะครับ มีซีลซีลเทฟลอนอยู่ข้างใน เพราะว่าถ้าเป็นแรงดันน้ำเนี่ย ก็ขันแบบตึงพอตึงมือเนี่ยก็อยู่แล้วครับ ต่อมาก็เป็นประแจเลื่อนประเภทแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะมีติดกันทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ส่วนยี่ห้อนี้ก็แล้วแต่ ชอบแบบไหนก็ซื้อมาใช้นะครับ คราวนี้ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ลองมีตัวดีไว้สักอันหนึ่งประแจเลื่อนแค่แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวดีๆสักอันหนึ่ง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นของ BAHCO นะครับ บางคนท่านก็ออกเสียงว่าแบ็คโคหรือ BAHCO นะครับ ก็แล้วแต่ที่จะอ่าน อันนี้ในหมู่ช่างก็จะคงรู้จักยี่ห้อนี้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือถือว่าเป็นประแจเลื่อนที่ราคาก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีคอนนะครับ การหมุนอะไรอย่างเงี้ยจะนิ่มมาก BAHCO ตัวนี้เป็นไซส์สิบห้านิ้วนะครับ การหมุนก็ค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกยังไงอ่ะ ค่อนข้างที่จะลื่นเรียบนะครับ หรือว่า smooth นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้จะอ้าได้ถึงสี่สิบห้ามิลนะครับจากตรงนี้นะครับพอดีผมชอบใช้ยูเนียนในการต่อท่อน้ำนะครับ ที่ที่บ้านเนี่ยนะครับผม ผมจะเวลาจุดต่อไหนที่สำคัญและที่คิดว่าอนาคตต้องมีการถอดรื้อหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับส่วนมากผมจะใช้ตัวยูเนียนเป็นหลักนะครับยูเนียนตัวนี้ก็เป็นยูเนียนสแตนเลส อย่างตัวนี้จะเป็นสี่หุน นะครับ หนึ่งทับสอง นะครับผมก็จะมี ทั้งสี่หุนทั้งหกหุนนะครับอันนี้เป็นสิบสองนิ้วขนาดสิบสองนิ้วของสแตนเลสนะครับก็ดูอันนี้เขาก็จะมีหมายเลขขีดบอกไว้เหมือนกับตัวเนี้ยนะครับของของ BAHCO นี่ก็มีตัวหนังสือบอกไว้นะครับเนี่ยนะครับ จะถึงสี่สิบห้านะครับ เนี่ยตรงเนี้ย อ่าดูจะได้ถึงสี่สิบห้ามิลนะครับสองตัวเนี้ยสิบนิ้วกับสิบสองนิ้วเนี่ยหรือสิบนิ้วสองตัวผมว่าน่าจะมีติดกันเกือบทุกบ้านนะครับครับว่ามันก็เหมือนเป็นเครื่องมือประจำบ้านสิบสองนิ้วก็ ต้องใช้กับ ยูเนียนขนาดครึ่งนิ้วตัวเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับถึงจะจับได้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ส่วนตัว ตัวสิบนิ้วเนี่ยจะจับไม่ได้ ถ้าเป็นยูเนียน ครึ่งนิ้วนะครับ เนี่ยหนึ่งทับสองเนี่ยตัวนี้ เนี่ยนะครับถ้าตัวยูเนียนครึ่งนิ้วหรือสี่หุนนะครับตัวนี้จะจับตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวไซส์สิบสองนิ้วถึงจะจับนี่ได้นะครับส่วนส่วนสิบนิ้วก็จะจับได้ตรง ตรงตรงเนี้ยนะครับ ตรงคอมัน นะครับส่วนอันนี้คือตัว ตัวแหวนล็อกนะครับ ก็ต้องมีสองเบอร์ก็ต้องมีสิบสองนิ้วหนึ่งตัวแล้วก็หนึ่งนิ้วหนึ่งตัวในการใช้งานนะครับเนี่ยแน่น เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทประแจเลื่อนแต่อันนี้เป็นประแจเลื่อนที่เขาใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่จะเจอซะส่วนใหญ่เพราะปากมันจะเป็นอย่างนี้ครับแหว่งครึ่ง อันนี้ก็เป็นของ engineer นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปากมันจะเป็น นี่นะ ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์บางทีเจอน็อตตัวเล็กๆสองตัวที่มันข่มกันไว้แล้วบางทีเราต้องแทรกเข้าไปอย่างเงี้ยครับแทรกเข้าไปขันเนี่ยครับเขาแหว่งตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันติดเหมือนอย่างประแจเลื่อนทั่วไปที่มีความหนาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ